ถามว่าทำไมวันนี้จะต้องมา ฉันต้องทำแล้วนะ เพราะมันถึงเวลาแล้วไง ฉันแพ้กาลเวลา แล้วมันก็ทำให้หน้าฉันย่นและย้อยคล้อย โอ้ยพี่เล่นทุกเรื่องมันก็ดังทุกเรื่องอะ ทั้งชีวิตที่เล่นละครมาไม่เคยเล่นเรื่องไหนแล้วเรตติ้งไม่กระจาย เอาสิตัวเจ๊ ตีมันสิตีมันอีกตีมันให้ตายไปเลยอะ สวัสดีค่ะ หมวย สุภาภรณ์คำนวณศิลป์นะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ฉันเป็นหน้านี้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่แม่ฉันคลอดออกมา แต่ก่อนฉันเป็นลูกเป็ดขี้เหร่เพราะว่าทุกอย่างเกินหมด แต่พอโตมาแล้วก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วก็มีโอกาสไปได้เล่นละครเนาะ ฉันไม่ได้เล่นละครมาน่าจะหกปีแล้ว ก่อนโควิดฉันก็ไม่ได้เริ่มไม่รับงาน เริ่มไม่มั่นใจแล้วมันเริ่มแบบว่า จะดีหรอจะนั่นหรอจะนี่หรอมันเริ่มเอะเอะละเราไม่มั่นใจในหน้าเราพอตอนนี้กำลังจะมีละครเล่นแต่ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้แต่ถ้าเราไปพร้อมเขาเรียกว่าอะไรย้อนวัยดูสดใสขึ้นมันก็จะดี ถามว่าทำไมวันนี้จะต้องมาเพราะมันถึงเวลาแล้วไง เมื่อคนเราอ่ะฉันชนะทุกอย่างบนโลกนี้นะจะฉันแพ้กาลเวลาเธอเข้าใจปะโลกมันหมุนรอบตัวฉันแล้วมันก็ทำให้หน้าฉันย่นและย้อยคล้อย
การดึงหน้า Full Face Lift นะครับคือการดึงหน้าส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่างนะครับทั้งหมดสามส่วนแต่พอดีสำหรับของพี่หมวยเนี่ยมีส่วนของคอเนี่ยคล้อยค่อนข้างเยอะไปด้วยหมอก็เลยดึง Full Face Lift บวกกับดึงคอไปด้วยในคราวเดียวกัน
ใจเลยอ่ะไม่ทราบว่าท่านผู้ชมยังจำได้หรือเปล่าคะในบทบาทของหมวยในมงกุฎดอกส้มนะคะตอนนี้หมวยห้าสิบสองถ้าไปดูเทียบรูปเนี่ยนะคะตอนนั้นประมาณสักยี่สิบเอ็ดนะคะมันก็ก็น่าจะได้อยู่นะ <laughs> หมวยดึงหน้าเป็นเทคนิค MAX Lift ดึงถึงชั้น SMAS เราทำศัลยกรรมเนี่ยดึงได้ถึงชั้น SMAS แล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยยกกระชับแล้วก็ firm ตอนนี้คือดึงหน้าหกเดือนแล้วเห็นไหมคะไม่มีริ้วรอยใดๆเลยเพื่อนๆจะเห็นได้นะคะแล้วผลลัพธ์ของหมวยเนี่ยมันดีเกินคาดคือคนที่ไม่ได้เจอหมวยนานๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นผู้จัดเขาจะถามว่าว้าวพี่หมวยไปทำอะไรมา หรือบางคนก็จะทายอายุหมวยไม่ถูกมาปรึกษาคุณหมอคณิตได้ที่นี่ได้รับมาตรฐานแล้วอาจารย์ก็เป็นคนทำเองทุกเคสทุกเคสเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยการโกงอายุที่ดีต้องมาที่ maxiclinic ค่ะ